คุณเคยจามโดยไม่ทันตั้งตัวไหม คุณเคยหาวตามคนอื่นทั้งที่คุณไม่ได้ง่วงเลยสักนิด หรือสะอึกตอนกินน้ำเร็วเกินไป สิ่งเหล่านี้แม้จะดูเหมือนไม่มีความสำคัญ แต่มันสะท้อนระบบภายในร่างกายที่ซับซ้อนอย่างน่าทึ่ง การจาม ไอ สะอึก หาว คือกลไกอัตโนมัติที่สมองส่วนล่างและระบบประสาททำงานร่วมกัน โดยที่เราไม่ต้องสั่งการ มันเกิดขึ้นโดยมีเหตุผลเพื่อปกป้องร่างกาย หรือสื่อสารอะไรบางอย่างที่เรายังไม่สามารถเข้าใจทั้งหมด เราจะพาคุณเจาะลึกปรากฏการณ์เหล่านี้อย่างละเอียด ทำไมเราถึงจาม ไอมีประโยชน์หรือไม่ สะอึกเกิดจากอะไร และทำไมหาวถึงแพร่กระจายจากคนหนึ่งสู่อีกคนได้ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเล็กๆ แต่มันคือหน้าต่างที่เปิดเผยความลับของสมอง ระบบประสาท และวิวัฒนาการมนุษย์ และคุณจะพบว่าพฤติกรรมที่เราควบคุมไม่ได้เหล่านี้ อาจเป็นกุญแจสำคัญที่บอกเราว่า ร่างกายของเราฉลาดกว่าที่เราคิด การจามเป็นหนึ่งในกลไกป้องกันร่างกายที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและรุนแรง เพื่อขับสิ่งแปลกปลอมออกจากโพรงจมูก โดยทั่วไปการจามเกิดจากการระคายเคืองภายในโพรงจมูก เช่น ฝุ่น เกสรดอกไม้ ขนสัตว์ หรือแม้กระทั่งแสงแดด เมื่อเซลล์รับสัมผัสในเยื่อบุจมูก ตรวจพบสิ่งกระตุ้น สัญญาณจะถูกส่งไปยังสมองส่วนไขกระดูก ซึ่งเป็นศูนย์ควบคุมการจาม กลไกการจามจะเริ่มต้นด้วยการสูดหายใจลึก แล้วกล้ามเนื้อหน้าอก หน้าท้อง กล่องเสียง และกล้ามเนื้อใบหน้าจะทำงานประสานกัน ส่งผลให้เกิดแรงดันอากาศมหาศาล ออกจากจมูกและปากภายในเวลาไม่ถึงวินาที ความเร็วลมที่ออกจากการจามอาจสูงถึง 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำให้สามารถพาเชื้อโรค ฝุ่น หรือสิ่งแปลกปลอมออกจากทางเดินหายใจได้อย่างมีประสิทธิภาพ การไอเป็นอีกหนึ่งการตอบสนองของระบบหายใจที่สำคัญอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในการป้องกันสิ่งแปลกปลอมไม่ให้เข้าสู่หลอดลมและปอด กลไกการไอมีลักษณะคล้ายการจาม แต่เกิดลึกกว่า คือในหลอดลมหรือกล่องเสียง เมื่อมีสิ่งระคายเคือง เช่น เสมหะ ฝุ่น หรือแม้แต่น้ำลายเข้าไปในหลอดลม ตัวรับความรู้สึกจะส่งสัญญาณไปยังสมอง จากนั้นสมองจะสั่งให้กล้ามเนื้อหน้าอก หน้าท้อง และกล่องเสียงทำงานร่วมกันเพื่อสร้างแรงดันภายใน แล้วเปิดกล่องเสียงในจังหวะเดียว ทำให้เกิดเสียงไอแรงและเร็ว การไอจึงไม่ใช่แค่ปฏิกิริยาตามธรรมชาติ แต่เป็นเครื่องมือในการปกป้องทางเดินหายใจอย่างแท้จริง สะอึก เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดจากการหดตัวอย่างกระทันหันของกล้ามเนื้อกระบังลม กระบังลมคือกล้ามเนื้อที่แบ่งช่องอกและช่องท้อง มีหน้าที่ควบคุมการหายใจ เมื่อมันหดตัวโดยไม่ตั้งใจ จะทำให้เกิดการดูดลมเข้าอย่างรวดเร็ว และในเวลาเดียวกัน กล่องเสียงจะปิด ทำให้เกิดเสียงฮิกอันเป็นเอกลักษณ์ สาเหตุ ของสะอึกมีหลายระดับ กินเร็วเกินไป ดื่มน้ำเย็นจัด เปลี่ยนท่าเร็ว เครียด หรือตื่นเต้น สะอึกส่วนใหญ่หายไปเองในไม่กี่นาที แต่หากเกิดติดต่อกันนานเป็นวัน อาจเป็นสัญญาณของโรคระบบประสาทได้ หาว ทำไมเราหาวตามกัน การหาวเป็นพฤติกรรมที่พบได้ในมนุษย์และสัตว์หลายชนิด แม้จะดูเหมือนเป็นเพียงสัญญาณของความง่วง แต่การหาวมีความซับซ้อนมากกว่านั้น นักวิทยาศาสตร์เสนอทฤษฎีหลายข้อเกี่ยวกับการหาว 1. ระบายความร้อนของสมอง 2. กระตุ้นการไหลเวียน เลือดและออกซิเจน 3. ฟื้นฟูสมดุลระบบประสาทอัตโนมัติ ที่น่าสนใจคือ หาวสามารถแพร่ได้ เมื่อเราเห็นคนหาว เรามักจะหาวตาม ทฤษฎีหนึ่งอธิบายว่าเป็นผลจากระบบในกระจกสมอง ที่เกี่ยวข้องกับการเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่น พฤติกรรมสะท้อนกับจิตวิทยา การจาม ไอ สะอึก หาว ไม่ได้เกิดแค่จากปัจจัยทางกายภาพ แต่ยังเกี่ยวข้องกับอารมณ์และสภาพจิตใจ ความเครียดสามารถทำให้สะอึกบ่อยขึ้น การเห็นคนอื่นหาว แล้วเราหาวตาม อาจเป็นรูปแบบหนึ่งของการเชื่อมโยงทางสังคม การจามหรือไอมากกว่าปกติ อาจเป็นปฏิกิริยาจากความวิตกกังวล พฤติกรรมอัตโนมัติเหล่านี้จึงเป็นทั้งเครื่องป้องกันและเครื่องสื่อสารของร่างกายไปพร้อมกัน ในวัฒนธรรมต่างๆ มีความเชื่อเกี่ยวกับพฤติกรรมเหล่านี้มากมาย จามหนึ่งครั้งเท่ากับมีคนพูดถึง หาวตอนกลางวันผีจะมาเยือน สะอึกคนคิดถึงเรา แม้จะไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์สนับสนุนความเชื่อเหล่านี้ แต่พวกมันก็สะท้อนให้เห็นว่าพฤติกรรมอัตโนมัติที่ควบคุมไม่ได้ มันจะถูกตีความเชิงจิตวิญญาณในหลายสังคม ร่างกายมนุษย์มีความสามารถที่น่าอัศจรรย์ แม้กระทั่งพฤติกรรมเล็กน้อยที่เราไม่ได้ใส่ใจ เช่น การจาม ไอ สะอึก และหาว ก็เป็นผลลัพธ์จากระบบประสาท สมอง และกลไกภายในที่ซับซ้อน สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เพียงการตอบสนองอัตโนมัติ แต่มันคือการป้องกัน ดูแล และเชื่อมโยงร่างกายของเราเข้าด้วยกัน ครั้งหน้า ถ้าคุณจาม ไอ หรือหาว อย่ามองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย เพราะเบื้องหลังพฤติกรรมเหล่านี้ คือร่างกายอันชาญฉลาดที่กำลังทำหน้าที่ของมันอย่างเงียบๆ